คลิปนี้เรามาดูอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ศรีสัชนาลัยเป็นเมืองโบราณแต่ กรุงสุโขทัย ศรีสัชนาลัยได้เปรียบ ในด้าน ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ เพราะมีแม่น้ำวังไหลผ่าน ศรีสัชนาลัยก็ จะดังในเรื่อง ทองศรีสัชนาลัยเป็นทองโบราณนะครับลายโบราณ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร อย่างหนึ่งก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย นะครับ เป็นอุทยาน ประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงความ มีอยู่ของอาณาจักรศรีสัชนาลัยตั้งแต่สมัยสุโขทัย และสุดท้ายก็คือประเพณี แห่ นาคบนหลังช้างของ ตำบลหาดเสี้ยวนะครับ ศรีสัชนาลัยเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ นอกจาก ทำไร่ทำนาทำสวนผลไม้ สวนผลไม้อันหนึ่งที่กำลัง ทำกันเยอะคือช่วงนี้คือเรื่อง ส้ม ล่าสุดก็คือ ทุเรียนนะครับ พื้นที่เหมาะครับในการปลูกทุเรียน ที่นี่ก็มีหลงลับแลหลินลับแลแล้วก็ทุเรียนพื้นเมือง มีนะครับ บริเวณนี้ เรามาดูตัวตลาด ของอำเภอศรีสัชนาลัยกันเลยครับใกล้ถึงแล้วครับ จะสังเกตว่าจะมีคลองเยอะมากศรีสัชนาลัย ตรงนี้นะครับก็เป็น แหล่งรับน้ำมาจากน้ำวังก็เป็นที่ลุ่ม เหมาะสำหรับการปลูกข้าว ทำการเกษตรอื่นๆนะครับ ปลูกได้หลายอย่างครับศรีสัชนาลัย เส้นนี้คือเส้นศรีสัชนาลัยแพร่อำเภอ เด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ เข้าแล้วนะครับ จะมาเจอทางแยกนะครับ ซ้ายไปอุตรดิตถ์ตรงไปสุโขทัยสวรรคโลกนะครับ นี่ครับเข้าตัวเมืองแล้ว จากแยกตรงนี้นะครับ เป็นอำเภอที่ ใหญ่รองจากอำเภอสวรรคโลก นะครับ ของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยศรีสัตว์เนี่ยก็ น่าจะอันดับ3ของสุโขทัยครับ ขวานี่เป็นตลาด ขายผลไม้นะครับ ของหาดเสี้ยว เป็นตลาดที่ใหญ่และก็ยาว ไปตามเส้นถนนเส้นนี้นะครับ ก็มีตอกซอย เป็นตลาดที่มีคนมาเยอะมากนะครับดูสังเกตดูนะครับ รถจอดตลอดแนวนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาสามแยกข้างหน้าก็ไปอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย ตรงไปก็สุโขทัย ขี่มาเกือบ2 กิโลก็ยังไม่พ้นตลาดนะครับตลาดใหญ่มาก สำหรับศรีสัชนาลัย นี่ครับ ยาวมากตลาดศรีสัชนาลัย สม เป็นอำเภอที่เจริญ อำเภอหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย นี่ครับ นี่ครับที่นี่ก็จะมีร้านทองนะครับ ร้านทำทอง ย้อนกลับอีกทีนะครับ นี้ทาง ขาขึ้นไปอำเภอเด่นชัยนะครับ มีผ้าพื้นเมืองด้วยครับที่นี่นะครับ ลายเฉพาะถิ่น ห้างทองก็เยอะนะครับ นี่ฮะศรีสัชนาลัย ห้างทองเยอะมากนะครับ เกิน10 ล้านแน่นอนนะครับที่นี่ ถ้าใครเคยมาเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าแตกต่างมากนะครับ ความเจริญของอำเภอศรีสัชนาลัยนี่ ผมดูแล้วเศรษฐกิจดีมาก ดูจากร้านทองนะครับ ดูจากร้านต่างๆเนี่ย เยอะมากครับ โอเคนะครับสำหรับ เมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยก็คืออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย สุโขทัยนะครับสำเนียงทางนี้เป็นงี้โอเคครับ